สวัสดีค่ะ หมอกิฟนะคะ แพทย์หญิงอติพรชัยวงศ์ค่ะ หมอเป็นสูตินรีแพทย์นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องทารกตายในครรภ์นะคะ ทารกตายในครรภ์เนี่ย ภาษาแพทย์เราจะเรียกว่า stillbirth นะคะ stillbirth เนี่ยมีอัตราการเกิดในสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเก้าหก ต่อ พัน live birth นะคะ หรือว่า หก ต่อ พัน ของทารกแรกเกิดนะคะ โดยสาเหตุเนี่ยจะเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ สาเหตุเนี่ยเขาก็พบว่าเกิดจากภาวะแทรกซ้อนด้านทางสูตินะคะ อยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ภาวะแทรกซ้อนด้านทางสูตินั้นได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็ได้แก่เรื่องการเกิด placental abruption หรือว่าการเกิดเกี่ยวกับรกลอกตัวก่อนกำหนดนะคะ การตั้งครรภ์แฝดนะคะ แล้วก็การที่มีน้ำเดินก่อนกำหนดนะคะ ตั้งแต่อายุครรภ์ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ สัปดาห์นะคะ สาเหตุที่พบรองลงมาก็คือสาเหตุที่เกิดจากความผิดปกติของรกนะคะ ซึ่งพบได้ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์จากทั้งหมดนะคะ โดยความผิดปกติของรกเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ ก็ได้แก่ลักษณะที่ตัวรกเนี่ยมีการขาดเลือดไปเลี้ยง หรือว่ามีเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ยังเกิดในคุณแม่ที่มีปัญหาด้านเกี่ยวกับ vascular disease หรือว่าเส้นเลือดนะคะ เช่น คุณแม่ที่เป็นโรค เอส แอล อี นะคะ คุณแม่ที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ขณะตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าคุณแม่ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์นะคะ และนอกจากนี้สาเหตุรองลงมาที่พบได้ก็ได้แก่สาเหตุที่เกิดจากตัวทารกเองได้ สิบสี่เปอร์เซ็นต์เช่นทารกที่เขามีความผิดปกติด้านโครงสร้าง หรือว่าทารกที่เขามีความผิดปกติด้านโครโมโซมนะคะ ถัดมาก็ได้แก่การติดเชื้อนะคะ การติดเชื้อเนี่ยพบได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยพบว่าส่วนใหญ่การติดเชื้อเนี่ยก็คือที่ทำให้ทารกเนี่ยมีภาวะทารกตายในครรภ์เนี่ยก็ได้แก่การติดเชื้อไปที่ตัวตัวทารกเอง หรือว่าการติดเชื้อที่ตัวตัวรกนะคะ นอกจากนี้ตัวหลอดเลือดสายสะดือหรือว่า umbilical cord เนี่ยที่มีความผิดปกติเนี่ยก็เจอได้ สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยเขาพบว่าสาเหตุที่เจอได้ก็ได้แก่ตัวหลอดเลือดสายสะดือ หรือว่าสายสะดือเนี่ยมันย้อยออกมาก่อนนะคะ เรียกว่า prolapse cord นะคะ หรือว่ามันมีการ stricture หรือว่าก็คือมันมีการที่แบบบิดม้วนตัวนะคะ ผิดปกติหรือแม้กระทั่งว่ามันมีคลอตเลือดที่ไปอุดอยู่ที่ตัวเส้นเลือดสายสะดือนะคะ และนอกจากนี้เรื่อง hypertensive disorder หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับครรภ์เป็นพิษนะคะ ในหญิงตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็การเป็นความดันโลหิตสูงมาก่อนตั้งครรภ์ก็เพิ่มโอกาสการเกิด stillbirth หรือว่าทารกเสียชีวิตในครรภ์ได้ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ สาเหตุสุดท้ายก็ได้แก่ medical complication เช่น โรค antiphospholipid syndrome นะคะ หรือว่าที่โรคที่เกี่ยวกับเรื่องการแข็งตัวของเลือดนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่า antiphospholipid syndrome นะคะ ซึ่งโรคนี้มันจะสามารถเจอได้ว่ามันถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ ก็จะพบเจอได้ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดจากอะไร เพราะว่าเขายังไม่ได้มีการเก็บข้อมูลที่มากเพียงพอในตรงนี้นะคะ และทารกเสียชีวิตในครรภ์เนี่ย ถ้าในต่างประเทศเนี่ยเขาถือว่าอายุครรภ์เท่าไหร่ ถึงจะถือว่าเป็นทารกที่เสียชีวิตในครรภ์หรือว่าถือว่าเป็นภาวะแท้งนะคะ ถ้าในต่างประเทศเนี่ยเขาจะตัดที่อายุครรภ์ ยี่สิบ สัปดาห์ค่ะ โดยถ้าเกิดว่าอายุครรภ์ ยี่สิบ สัปดาห์แล้วทารกเนี่ย เสียเอ่อเสียชีวิตเนี่ยเราจะถือว่าเป็นการเสียชีวิตในครรภ์หรือว่า stillbirth หรือว่าทารกมีน้ำหนักตัวมากกว่า ห้าร้อย สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ก็จะถือว่าเป็น stillbirth แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิดก่อนหน้านี้หรือว่าเกิดก่อนอายุครรภ์ ยี่สิบ สัปดาห์เนี่ยเราก็จะถือว่าเป็นการแท้งธรรมดา เราจะไม่ถือว่าเป็นการเอ่อเป็นการเอ่อตายตายตายในครรภ์นะคะ และแล้วก็ยังพบอีกว่านะคะ การเกิดเอ่อทารกตายในครรภ์เนี่ย ที่อายุครรภ์ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด สัปดาห์เนี่ยพบได้ สามจุดศูนย์หนึ่ง ต่อ หนึ่งพัน birth เลยนะคะ ก็คือ สามจุดศูนย์หนึ่ง ต่อ หนึ่งพัน ทารกอะนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ยี่สิบแปด สัปดาห์เป็นต้นไปก็จะพบได้น้อยลงเล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ สองจุดเก้าเจ็ด ต่อ หนึ่งพัน ต่อ หนึ่งพัน birth นะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะก็คือครึ่งๆอ่ะไม่ค่อยต่างกันนะคะ อืม โดยนะคะที่จำเป็นต้องรู้อีกก็คือการตั้งครรภ์แฝดนะคะ การตั้งครรภ์แฝดเนี่ยถ้าไม่ระบุว่าเป็นครรภ์แฝดชนิดไหนอ่ะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดทารกตายในครรภ์ได้ สองจุดห้า เท่านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นครรภ์แฝดแบบที่ใช้รกเดียวกันเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นไปอีกนะคะ และก็ถ้าเป็นครรภ์ที่เป็นแบบแฝดสามนะคะ จะเพิ่มความเสี่ยงถึง สามสิบต่อ หนึ่งพัน เลยนะคะ หมายความว่าจากปกตินะอยู่ที่ หก ต่อ หนึ่งพัน ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นครรภ์ที่เป็นแฝดสามเนี่ย จะเพิ่มความเสี่ยงต่อทารกตายในครรภ์ สามสิบ ต่อ หนึ่งพัน ค่ะ ทีนี้นะคะ ทีนี้การที่เคยมีประวัติที่ทารกตายในครรภ์มาก่อนนะคะ ในท้องที่แล้วนะคะ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในท้องนี้ ที่จะทำให้เกิดทารกตายในครรภ์ซ้ำอีกอยู่ที่ สอง เท่าของของปกตินะคะ ของการตั้งครรภ์ปกตินะคะ ส่วนอันนี้น่าสนใจมาก เขาบอกว่า ทารกเพศชายเนี่ยมีโอกาสเกิดทารกเสียชีวิตในครรภ์ได้มากกว่าทารกเพศหญิงนะคะ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากการทำงานวิจัยเก็บข้อมูลในหญิงตั้งครรภ์ทั้งหมด สาม ล้านคนนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่า ตอนนี้มันก็ยังมีการวิจัยที่กำ- กำลังดำเนินต่อเนื่องอีก เพราะว่าคนเขาก็สงสัยกันว่า อ๋อ มันจริงเหรอที่ทำให้ ที่ทำไมแบบทารกชายถึงได้เสียชีวิตมากกว่าทารกหญิงนะคะ และนอกจากนี้อายุของแม่ที่ตั้งครรภ์ก็มีผลทำให้เกิดทารกตายในครรภ์นะคะ โดยอายุของแม่ ที่ อายุน้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบเก้า ปีเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดทารกตายในครรภ์ได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าอายุอายุหมายถึงว่า สิบแปดถึงสิบเก้า เนี่ยเพิ่มความเสี่ยง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ตั้งครรภ์ตอนอายุ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เนี่ยเพิ่มความเสี่ยงมากกว่าอีกนะคะเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะก็จะยังมีความเสี่ยงต่อการเกิดทารกตายในครรภ์ได้นะคะ และถ้าแม่เกิดอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อทารกตายในครรภ์ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาบอกว่าสาเหตุนั้นนะมันเกิดจากการที่ทารกอ่ะเขามีความผิดปกติด้านโครงสร้างหรือว่าโครโมโซมเองนะคะ ส่วนอันนี้น่าสนใจค่ะคุณแม่ที่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์หรือว่า คุณแม่ที่เป็นเบาหวานมาก่อนตั้งครรภ์และเบาหวานขณะตั้งครรภ์ค่ะมีความเสี่ยงต่อการเกิดทารกตายในครรภ์ได้ สองถึงห้า เท่านะคะซึ่งเป็น เปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างสูงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าคุณแม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลสะสมได้นะคะหรือว่าตัวฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี เนี่ยได้น้อยกว่า เจ็ด เนี่ย และสามารถ maintain ระดับ น้ำตาลตลอดการตั้งครรภ์ให้อยู่ในสภาวะปกติได้ก็จะลดความเสี่ยงลงความเสี่ยงต่อการเกิดทารกตายในครรภ์ได้เหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ความดันโลหิตสูงในขณะตั้งครรภ์หรือว่าคุณแม่ที่เคยเป็นความดันมาก่อนการตั้งครรภ์แล้วก็ดำเนินมาจนการตั้งครรภ์ก็ยังเป็นความดันอยู่ด้วยเนี่ยก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิด stillbirth หรือว่าทารกตายในครรภ์ได้ สองถึงห้า เท่าเท่ากันกับตัวเบาหวานเลยนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจอีกอ่ะนี่มาเรื่องที่แม่อ้วนนะคะคือ อ้วนเนี่ยก็คือเราเราเรา เราดูจาก บี เอ็ม ไอ ถ้า บี เอ็ม ไอ เนี่ยก็คือ Body Mass Index นะคะหรือว่าดัชนีมวลกายดัชนีมวลกายเนี่ยถ้าของคนไทยเนี่ยปกติจะไม่ควรเกิน ยี่สิบสาม นะคะแต่ว่าอันเนี้ยถ้าในต่างประเทศอะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าตัว บี เอ็ม ไอ เนี่ยของคุณแม่ตั้งครรภ์เกิน สามสิบ อันนี้คือ บี เอ็ม ไอ ก่อนท้องนะคะถ้าเกิน สามสิบ เนี่ย กิโลกรัม per เมตร square นะคะก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิด ทารกตายในครรภ์นะคะ ได้ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ใช่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็เป็น ห้าจุดเก้า ต่อ หนึ่งพัน ต่อ หนึ่งพัน หญิงตั้งครรภ์นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัว ดัชนีมวลกายเนี่ยของหญิงตั้งครรภ์อยู่ที่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็จะความเสี่ยงต่อการเกิดทารกตายในครรภ์เนี่ยก็จะลดลงมานะคะเหลือที่ สี่จุดแปด ต่อ หนึ่งพัน นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าดัชนีมวลกายอ่ะอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดทารกตายในครรภ์ได้ สี่จุดศูนย์ ต่อ หนึ่งพัน นะคะเอาจริงๆก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงทำที่ ยี่สิบ ด้วยเพราะว่า ยี่สิบ เนี่ยมันเป็นเกณฑ์ปกติเลย และนะคะและสุดท้ายนะคะ การสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่เนี่ยแม่ท้องที่สูบบุหรี่เนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดทารกตายในครรภ์ได้ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือ สอง เท่าเลย แล้วเขาก็ยังมีการศึกษาเพิ่มเติมอีกว่า secondary smoker นะคะ หรือว่าหญิงตั้งครรภ์ที่อยู่ใกล้ อยู่ใกล้สามีที่สูบบุหรี่ หรือว่าได้กลิ่นควันบุหรี่แต่ว่าตัวเองไม่ได้สูบอ่ะ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดทารกตายในครรภ์ได้สูงเช่นกันนะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ปริมาณการสูบบุหรี่เนี่ยมันก็มีผลนะคะ โดยถ้าเกิดว่าหญิงตั้งครรภ์ที่สูบบุหรี่มากกว่า สิบ มวนต่อวันน่ะ จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดทารกตายในครรภ์ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสูบน้อยกว่านั้นนะคะ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นการเลิกสูบบุหรี่ในขณะตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าเลิกไปเลยเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น แล้วก็ลดโอกาสการเกิดทารกตายในครรภ์ได้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่า เกิดทารกตายในครรภ์ขึ้นมาแล้วนะคะ หญิงตั้งครรภ์ควรจะทำอย่างไรนะคะ ก็ควรจะควรจะพิจารณาเรื่องการส่งส่งตรวจชันสูตรทารกเพื่อหาสาเหตุและก็ป้องกันในครรภ์ต่อไปนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังต้อง